โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมแล้ววันนี้เราก็มาอยู่ผม Chokokill นะฮะแล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Payday 2 หรือว่า Payday 2 นั่นเองครับผม และในวันนี้เราก็มาอยู่กันในโหมด จะเรียกว่า Storyline กันก็ได้นะผมเพราะว่าเราจะมาเล่นกันในด่าน นี่ครับผม Breakfast in Tijuana ครับผมเป็นด่านที่ผมเล่น stealth ไปเมื่อไม่นานนี้นะครับผม อาจจะ ข้ามวันมามั้ง <laughs> ช่างมันเถอะครับเรามาดูเรื่องมันเลยดีกว่า
Vlad's brother-in-law, Fakhruddin, has been captured by the Mexican guerrillas. Apparently it happened right after the bank job we did. After his arrest, they moved him to a high-security police station in Tijuana.
เดี๋ยวผมรอ ให้มันแปลให้มันจบก่อนแล้วกัน ไม่งั้นเดี๋ยวเสียงมันบังครับผม โอเคฮะ เมื่อกี้เขาบอกว่าไอ เนี่ยครับผม น้องเขยของหวานะผมที่ชื่อว่าฮารูดีนครับผมฮารูดีน <laughs> ไม่รู้อ่านภาษายังไงเรียกว่าอย่างนี้แล้วกันฮารูดีนครับผมถูกจับตัวไปโดยพวกกลุ่มเม็กซิกันอะไรสักอย่างเนี่ยครับผม และดูเหมือนว่าจะเกิดขึ้นหลังจากที่เราไปปล้นไอธนาคารนั้นด้วยนะไอธนาคารแซนมาตินครับผมมันเกิดขึ้นหลังจากที่เราปล้นมาเลยครับผมแสดงว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้ว ตอนนี้เขาถูกจับตัวไปที่สถานีตำรวจในติจวนาครับผม และดูเหมือนว่าพวกมันเนี่ยก็มีหลักฐาน มัดแน่นหนามากเลยครับผมที่จะจัดการตัวไอ้น้องเขยของวาเนี่ยครับผมเพราะฉะนั้นเราจะต้องช่วยเขาออกมาให้ได้นะครับผมนะ ด่านเราก็คือเข้าไปที่สถานีตำรวจทำลายหลักฐานตามหานักโทษคนนั้นแล้วก็พากันหลบหนีครับผม จัดไปครับผม เราไปเล่นกันเลยดีกว่า ถ้าหากใครยังไม่เคยดูผม stealth ก็ไปดูที่ลิงก์ข้างบนนี้ได้เลยครับผมผมทำการ solo stealth ไปเป็นที่เรียบร้อยครับผมมันอัปปีมาก <laughs> เป็นการ stealth ที่ โคตร โคตรแบบโอ้ สับสนมึนงงมากผม เล่นยากอ่ะ อัน นี้ผมแปลไปแล้วครับผม
Fakhruddin is being held in the outskirts of the city,
อาจจะแปลสั้นๆกันเลยครับ
but Tijuana's murder rate is infamous,
ผมก็คือ น้องเขินว้า เนี่ยถูกจับตัวไปที่นอกเมืองครับผมในติจูน่า
and the police station security level reflects that. It's a bloody fortress.
เป็นที่
This won't be easy, but if anyone can do it, it's you guys.
เก็บ ขัง นักโทษครับผม
Good luck.
แล้วมันก็มีตำรวจเยอะมากงานของเราน่าจะไม่ง่ายนะแต่ถ้าหากนายทำได้ก็ขอให้โชคดี ครับผม
You got a plan before you can heist.
ผมไม่รู้ว่า backup เนี่ยมันเป็นเพราะ stealth อย่างเดียวหรือเปล่านะ น่าจะอย่างนั้นนะผมเพราะว่าถ้าหากเราเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็ บู๊เลย นี่สองเพราะฉะนั้นผมเอา
There's always a way to get some extra meds stashed where you can get to them.
Doctor Back ไป แล้วกัน Alleyway น่าจะเป็นด้านนอกเลย งั้นเอาไว้แล้วกัน กระสุนผมไม่มีปัญหานะ
I'll see that it's waiting for you.
front ด้านหน้า Window Planter อันนี้แล้วกัน
There's no such thing as too much.
โอเค ประมาณ นี้นะฮะ
Time to put this plan into motion.
เซตที่ผมใช้เป็นสาย <laughs> อันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อครับผม เพราะว่าผมยังเวล97อยู่ครับผม เพิ่งเล่นมาเนี่ย นะ ยังไม่ได้ฟาร์มเวลมาเลยครับผม เพราะฉะนั้นเวลจะยังไม่เต็มนะครับผม แต่ไม่เป็นไร build นี้เป็น build สาย sniper นะครับผม Sniper รู้สึกผมยังไม่ได้แชร์ build ใช่ไหมยังน่าจะยังนะอ่ะเบอร์เนติอันนี้คือผมเคยทำ คลิปรีวิวปืนนี้ไปแล้วนะผมมันเป็นปืนที่กากโคตรๆผมถ้าไม่เล่นคี แล้วผมเองก็ไม่ใช่คนที่ชอบเล่นคีในสายปืนไอ้นี่ด้วยผม sniper แต่เนี่ยเราก็ทำมาแล้วเราก็ต้องนะทำมาเลยครับผมเป็นสายคี Unseen Strike ด้วยมั้งถ้าจะไม่ผิดคี22ฮะเพราะฉะนั้นคีผมจะมีประมาณ 65% สำหรับปืนนี้ครับผม แล้วปืนรองเป็นปืน ผมลืมบอกไป sniper นี้เป็น DLC ของ Gunslinger Weapon Pack ที่มาพร้อมกับด่านนี้ครับผม Breakfast in Tijuana ถ้าใครยังไม่ซื้อก็ไปซื้อได้ครับผม ปืนก็ไม่ได้ถือว่าแย่ไม่ได้ถือว่าดีอะไรมากครับผมปานกลางปานกลาง ส่วนอีกปืนนึงเป็นปืนจาก DLC จิวเฟงครับผมจิวเฟงที่ผมซื้อมาเมื่อไม่นานมานี้นะครับผมเป็นปืนที่ดีมากสามารถแต่ง stability หรือ accuracy ถึง 100 ได้ผมแนะนำเลยเป็นปืนที่ดีจริงๆอาวุธ ประชิดเป็น Ice Pick ครับผมกระเป๋ายาแล้วก็ระเบิดตัน สายชุดเกราะธรรมดาผมแล้วก็เล่น perk Anarchist มาบรรเลงเพลงนี้กัน
You need to get in there, get our man out, and destroy whatever incriminating evidence the Guerreros are keeping on him.
โอเคไปข้างในช่วย พวกเรามาให้ได้แล้วก็ ทำลายหลักฐานที่เกี่ยวข้อง กับตัวเขาให้ได้
Got it?
รับทราบ Let's fucking go boy มาดูกันว่าถ้าบูเนี่ยผมจะทำได้ไหม ทำได้อยู่แล้ว
See if you can get inside. You might want to try a quiet approach. This will be a tough one, but you can handle it.
สวัสดีพวก <laughs> นี่ฮะ กระจกเกมนี้ยิงปุ๊บ
Stealth is off. Get ready for a fight.
ไอ้นี่เลย มา
Now look for the evidence storage. It should be on the
on the ground on the ground ไปครับผมเราเข้าในดีกว่า
Get down on the ground. Put your hands up.
The fuck The fuck กูยิงอะไรของกูเนี่ย ยิงอะไรของกูวะ ต้องขออภัยด้วยถ้าหากยิงไม่แม่น
Coppers don't like it when you shoot civvies.
เอา Civilian Dead เฉย พังยากเลย อันนี้เป็นห้องเซิร์ฟเวอร์ นี่หรือเปล่า อ๋อ เขาบอกให้หาห้อง evidence นะผม ห้องหลักฐาน
There it is. Now drill that door open.
โอเค อ๋อ ต้องดีลเลย เพราะว่าเราเอาไอ้พวกนี้ไม่ได้แล้ว เฮ้ยอะไรวะ โอ้ตกใจหมด ปืนนี้ดีมากครับผม บอกเลย ถึงผมไม่ค่อยได้เล่น SMG บ่อยเท่าไหร่ แต่ปืนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดี ครับ
Show those cucks what you're made of, friend.
อัตราเก็บกระสุนก็ถือว่าดีเลย แต่ด่านก็แหลกหน่อย
Motherfucking hands up!
เซอร์
They stopped the drill. Coppers stopped the drill.
ตาย โอ้โห minigun เดี๋ยวแอปก่อน
The evidence room is on the second floor.
ตายสิ
Copper, go to a city.
โอ้ยโอ้โหมาข้างล่างก็มา ข้างบนก็มาข้างล่างก็มา อ๋อ shit โอ้เป็นไงฮะ easy easy <laughs> เริ่มติดไอ้คำว่า easy แล้วเนี่ย
The
พังอีกแล้ว
drill has stopped. Keep looking for the evidence room.
น่าจะเวฟจบแล้วมั้งเนี่ย ดูทรงแล้ว ตำรวจไม่มาเลย <laughs> หายหมด โอเค เสร็จเรียบร้อย หาหลักฐานฮะ จัดไป เฮ้ย เราต้องไม่ลืมเดียวด้วยฮะ60 วิเอง ปกติมัน ใช้ประมาณสักนาที2 นาทีเลยนะ โอเคเจอละ อะไรเผา <laughs> เราต้องหา ของเหลวที่ติดไฟได้ ของเหลวติดไฟ ก็ถังน้ำมันนะสิ ของเหลวติดไฟ ไปเอาทางไหนอะ มีเหรอของเหลวติดไฟอ้าว <laughs> เจอที่เดิมเนี่ยพอดีนะไม่กับสังเกต ผมจะเอาตรงไหนฮะ ของเหลวติดไฟ ยิงกับใครก็ไม่โดนเลย ของเรดิไฟผมรู้จักแค่แอลกอฮอล์เลยฮะ นี่ไง คืออะไรวะน้ำยาล่ะ เรียบร้อย
Show those blankets.
โอ้โหเยอะจัดเยอะจัด จุดไฟเผาเรียบร้อยโอเค
Burn, baby. Oh, now make sure the
โดเซอร์โดเซอร์
Ah, those sprinklers put the fire out.
โอ้โหใครมีการเปิดน้ำด้วย เจ็ดเคถ้าใครเปิดวะผีอะ Stay still บูโดเซอร์ ปาก่อนแล้วกัน
Falling apart, brother.
ได้ยินเสียง Cloaker แต่ไม่รู้อยู่ไหน นี่เอาไม่ใช่ โอเคต่อไปก็จุดไฟต่อ เรียบร้อย
Defend your campfire until it's all gone.
ยิงใครโดนบ้างครับ ยิงใครโดนบ้างครับโอเคเราต้อง
Watch the sprinkler system.
ดูไอ้นี่ด้วย โคเกอร์โคเกอร์ อ้าวโดดหนีเฉย Taser Taser
Watch those sprinklers.
ผมว่า skill FPS ของผมนี่กากสุดๆเลย หนึ่ง
They put sprinklers on. The
เอ้าใครก็มากวนอีกแล้วเนี่ย ในนี้ยังจุดติดอีกเหรอติดน้ำขนาดนี้ละ
Barbecue time.
โอ้โหเต็มๆขอบคุณนะฮะ sniper หนึ่งตัว โอเคตาย
Drop the weapon now! Now kneel! Put your handcuffs on.
Keep an eye on the sprinklers. We don't want the girls to set them off.
เออ ก็ตายสิวะ อย่าวิจารณ์ skill FPS ผมนะ ผมเทพอยู่แล้ว <laughs> เทพจนยิงใครก็ไม่โดน โอเค ตามหาห้องขัง ไปฮะ มันไม่ได้เสีย ต้องตามหา อย่าบอกว่าห้องเดิม โอ้แฮก device มาเลยมาเลย แต่พอเล่นบูมันก็มันดีนะฮะด่านนี้ ที่ก็ ไม่ได้ถือว่าแคบมาก ถือว่าดีเลยด่านนี้ ถ้าเล่นบูแต่เล่น stealth ไม่แนะนำครับผม โคตร <laughs> โคตรน่าเกลียด มาฮะ
Time to bring the pigs back in.
Stay still! Stay put!
Make sure you protect the hacking device while it works.
อ้าว ไม่มาแล้วเหรอ อะไรวะกำลังยิงมันเลย พอยิงมันก็ไม่มา เฮ้ยโดเซอร์โอ้ยสองตัวจัดไปฮะ มาอีกมาอีกชอบชอบ ชอบชอบ
Down a reinforced door.
Steel Door Breaker เหมือนเดิม Door Breaker ในนี้ก็มีรูทเหมือนกันนะผม รอบที่แล้วผมพลาดไป แย่เลยแย่เลยมาแก้ไขกันรอบนี้ เฮ้ยสวัสดีโอ้โหยืนเรียงกันหมู่กันนะฮะตายทีฮะ Door Breaker เรียบร้อย
Get your hands up, motherfucker! Stay still!
Knock, knock. Now let's find the prisoner.
โอเคไปตามหานักโทษ สวัสดีพี่ น่าจะอยู่ในห้องเดิมอะมั้งห้องสืบสวนสอบสวน อ้าว โอ้โหมีการคุมขัง อ้าว ว้าส่งนายมาเหรอ ส่งมาสิฮะ พวกมันจับฉันขังไว้อะหาทางออกให้หน่อย cut the chain คือว่าต้องใช้ bolt cutter มาใช่ไหม bolt cutter อยู่ไหนวะลืมละ <laughs> อันนี้ลืมจริงฮะ นี่ไง
Now get those chains off him.
โอเค
Get these fucking chains
โดเซอร์
Down!
ใช่ พวกมา ออกไปจากที่นี่กัน <laughs> นี่มัน Almir Breakout ไปเลย ลงไปที่ลงรถ รับทราบ มาเลยพวกไปเราต้องไปกันละ โหพี่แกเดินชิวมากฮะ เดินชิวไม่มีใครจะชิวตาม บุ้ย เกือบ
Kill the medic.
Just follow the prisoner and he'll show you the way out of here. Yeah, I know the way out. I was keeping my eyes open, you know?
<laughs> จะดูแลยังไงเนี่ยเดินชิวมากฮะนายคนนี้ เรือตั้ง9แต่ยืนชิวมาก เอาไง จะเอาคันไหน <laughs> มันคันไหนมันก็ต้องไปแต่คันเดิมอะนะ This is my driving call 911โอ้โหแล้วมีรูปไอ้นี้ด้วย
Now steal one of the police cars
ตามหา
out of there. Hey, I'm not leaving without my car.
กุญแจรถ หมายขายอีกแล้ว นี่มั้ง นี่ไง
Need to figure out which key is the right
รอบนี้ถ้าผมหยิบ9อ่ะเป็นไง
Got it.
มันจะบอกว่ามีไม่ถูกคันไหมหรือมันคันไหนก็ได้ ใช่ไหม หยิบไปอ่ะ wrong fucking key นั่นไง
Make sure you get the right key.
คือหยิบ10 คีย์ <laughs> จัดไปฮะ คีย์ที่7โอ้เข้าทางนี้ก็ได้นี่หว่า ถูกไหม ผิดอีก
Wrong key.
ถูกแล้ว ถูกก็บ้าแล้ว
The right one?
แล้วเราก็ไม่ได้สาระอะไรจากนายคนนี้เลย
Wrong key.
<laughs> มึงมาเอาให้กูเหอะไอ้เหี้ย โอ้โหกว่าจะถูก ชิบหาย มันสุ่มฮะ มันสุ่มนะ <laughs> ผมก็นึกว่ามันเป็นคีย์ที่ศูนย์ตลอด ได้ใช่ไหม อ้าว เข้าไปไหนแล้ว
They blocked the exits. We can't get out.
บล็อกทางออก ออกไปไม่ ได้
Don't worry. I have a backup plan. There's a helicopter incoming.
โอเค โอ้โห งั้นเดี๋ยวผมไปเอารูทก่อนแล้วกัน โอ้ย บากจริงเว้ยเพจฟูได้ที ต่อสาย โอ้โห นี่ ไอ้นี่มันไอ้นี่นี่หว่า
Off we go.
เฮ้ย โอ้โห เข้ามาในด้วย <laughs> นี่มัน after shock copy after shock แต่ว่าอยู่ในรถแทน โอเค เราหนีได้แล้วฮะ โห สุดยอดมาก
Vlad's brother-in-law is back, safe and sound.
โอ้ เป็นด่านที่มันดีนะฮะ ผมว่าเลย
Suppose we show those
ถึงรู้จะน้อยไปหน่อย และเวลก็ไม่ถึงอีก100 โอ้โห จะได้ผ่านไหมเนี่ย โอเคครับผม ก็จบไปสำหรับด่าน Breakfast in Tijuana ในโหมดบูนะครับผม ก็ด่านในซิโร่ด่านสุดท้ายน่าจะเป็น บูลักแมนชั่นแล้วนะครับผม น่าจะเป็นด่านสุดท้ายสำหรับ ในเนื้อเรื่องอันนี้ โอเคครับผม ก็น่าจะต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับผมสำหรับตอนนี้เราก็ช่วยน้องเขยมาได้แล้ว ส่วนในเรื่องเนี่ยก็คือ วัดน่าจะรู้แล้วล่ะว่าใครคือตัวการในการทำให้น้องเขยของเขาถูกจับนะครับผม และถ้าหากเราไม่จำกัดไม่จัดการไอ้คนคนนั้นนะผม กลุ่มเราจะโดนไปด้วยนะผมรวมทั้งวาดด้วย เพราะฉะนั้นภารกิจต่อไปจะเป็นการกำจัดบอสตัวใหญ่แล้วนะผม อ่ะ ก็ติดตามกันในช่องผมได้แล้วผม ผมก็จะมาทำคลิปลงในเรื่องแบบนี้ให้แล้วกันนะผม <laughs> ลิ้นพันแล้ว โอเคผมแล้วไว้เจอกันกับคลิปอื่นคลิปต่อไปครับผม บ๊ายบายครับ